สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะมาแนะนำเพื่อนๆขยายพันธุ์ว่านพญาวานรด้วยการตอนกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะป้าอ้วนจะเล่าสรรพคุณเขาให้ฟังก่อนนะคะ ว่านพญาวานรหรือว่าบางคนเรียกว่านฮอกนะคะ สรรพคุณของเขาก็มีล้นหลามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ปวดเมื่อยร่างกายนะคะสำหรับคนที่ทำงานหนัก ประสาทหลอน รักษาอาการไข้หวัด ความดันโลหิตสูง ท้องไส้ไม่ปกติ รักษาอาการบาดแผล เคล็ดขัดยอก กระดูกหัก รักษาทางเดินอาหารไม่ปกติ รักษาโรคกระเพาะ โรคเลือดออกในลำไส้ เกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะ คอพอก แล้วก็ตับอักเสบนั่นเองค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะป้าอ้วนจึงมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ขยายพันธุ์ว่านพญาวานรด้วยการตอนกันนะคะ ถ้าเราเจอกันครั้งแรกนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ ที่นำมาฝากกันเป็นประจำค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เลือกกิ่งพันธุ์ก่อนนะคะ เป็นกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะ ขนาดของกิ่งพันธุ์ก็โตพอประมาณนะคะ ครึ่งของดินสอนะคะ แล้วก็เวลาคว้านก็ใต้ตาเลยนะคะ ความยาวของแผลก็ประมาณ 1 นิ้วนะคะ คว้านให้รอบเลยนะคะ แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์ที่สะอาดปอกนะคะ ค่อยๆบรรจงนิดนึงนะคะ เพราะว่าผิวของเขาค่อนข้างที่จะบางมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อปอกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำการขูดนะคะ เพื่อที่จะให้เมือกเขาออก เพื่อที่จะให้รากของเขาเดินนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้สัก 10 นาทีนะคะ แล้วก็จะนำขุยมะพร้าวที่ทำการแช่น้ำไว้แล้วนะคะ พอชุ่มเนาะ แล้วนำกะปินะคะที่อยู่ในก้นครัวของเรานั่นเองค่ะ มาทาเข้าไปในขุยมะพร้าวนะคะ เพื่อที่จะทำการเร่งรากนะคะ เสร็จแล้วห่อด้วยถุงพลาสติกผ่าออกมานะคะ ใช้ถุงขนาด 6x9 นะคะ หรือเพื่อนๆมีถุงที่เป็นถุงหิ้วก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ห่อเข้าไปให้มิดชิดนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะห่อให้แน่นนิดนึงนะคะ พันให้แน่นไปเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ใช้เชือกฟางรัดให้แน่นเลยค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่ปล่อยทิ้งไว้รอจนรากเขาออกนั่นเองค่ะป้าอ้วนขอบอกนิดนึงนะคะว่านพญาวานรของเราเนี่ยเขาจะอยู่ในแดดรำไรนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเอาไปตากแดดใบของเขาอาจจะเฉาได้นะคะ นี่ก็รอระยะเวลานะคะป้าอ้วนก็จะตัดออกมาให้ดูนะคะ ว่ารากเขาเดินค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้ว แล้วก็สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ นี่เป็นวิธีการตอนแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะว่ารากเยอะไหมนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วพร้อมที่จะนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ฟังไม่ทันหรือว่าไม่แน่ใจว่าทำยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามป้าอ้วนได้นะคะป้าอ้วนยินดีตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สรุปขั้นตอนการขยายพันธุ์ง่ายๆเลยนะคะ ด้วยการเลือกกิ่งพันธุ์ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ คว้านเขาจนเป็นแผลแล้วก็ขูดนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เมือกของเขาหายไปแล้วก็เหมาะสำหรับที่จะออกรากง่ายนั่นเองค่ะ หลังจากนี้ก็ทิ้งกิ่งพันธุ์ไว้สัก10นาทีนะคะ ช่วงระหว่างนี้เราก็มาเตรียมขุยมะพร้าวทาด้วยกะปินะคะ เพื่อที่จะทำการเร่งรากนะคะ ขุยมะพร้าวก็ให้ชุ่มสักหน่อยนะคะ ต้องผ่านการแช่น้ำเพื่อที่ล้างสารออกก่อนนะคะ ทากะปิพอประมาณนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ประกบลงไปในต้นกิ่งพันธุ์เลยนะคะ หลังจากนั้นก็พันให้แน่นนะคะ ด้วยขุยมะพร้าว พันด้วยถุงพลาสติก6x9นะคะ เพื่อนๆ มีถุงหิ้วหรือว่าถุงประเภทไหนก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่เพียงแค่ว่าพันให้แน่นแล้วรัดด้วย วัสดุอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเชือกฟางหรือเชือกอย่างอื่นก็ได้นะคะ ขอให้แน่นก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนี้แล้วเราก็แค่รอเวลาให้เขาออกรากนั่นเองค่ะ แค่นี้เราก็มีว่านพญาวานรไว้กินเป็นผัก หรือว่าไว้รักษาโรคได้อย่างสบายๆแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อแพงๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ